เลย
สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งมาที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่นะครับมาหาคุณแม่เราจะไปดูอะไรกันวันนี้ครับ
วันนี้จะพาชมสวนกล้วยสวน
สวนกล้วยโอ้ยสวนกล้วยสวยๆเลยนะครับไร่นาก็เขียวกับจีเลยเราไปยามหลีด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็พยายามลี
หลีมีปลาไหมหรือว่ามีปูวันนี้
น่าจะมีปลาวันนี้นะเพราะว่าน้ำแล้วก็ฝนหยุดไปแล้วเหลือแต่น้ำลงอย่างเดียว
ตามหมอเก่งมาเลยนะครับไปเราไปเลยครับนั่งดีๆครับนั่งดีๆครับนั่งดีๆอย่าพาซิ่งเลยครับ
น่าจะได้ปลาเยอะแยะเลยน่าจะไปได้ โอ้
นั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับโอ้โอ้
โอ้
โอ้
อย่าทำสวล้มนะ โอ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้
โอ้ย
ย กล้วยนี้พันธุ์อะไรครับนี่ทำไมสวยงามจังเลย
ว่ายน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าโอ้ใส่ปุ๋ยอะไรครับดูแลยากไหม
พันพระเทศ ใส่ปุ๋ย
ดูแลยากไหมครับนี่ครับ
ไม่ยากเลยมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
โอ้มีแต่ต้นสวยๆเลย กี่ปีแล้วครับ
อ๋อได้6 เดือนเดือนนี้
ดูแลยากไหม
ก็พอสมควรอยู่นะ
โอ้มีแต่ต้นอวบๆใหญ่ๆเลยเท่า
ต้องเอาใจใส่
ต้นเกือบหมอเก่งอุ้ยต้นนั้นก็ยิ่งโตเลยครับต้นนั้นครับ โอ้ต้นนี้ อวบใหญ่มากเลยโอ้ทำไมเอาไว้ลูกไว้หลายต้นจังเลยครับ
ยังไม่พิจารณามันจะค่อยตัดไปทีละน้อยละน้อย
น่าจะตัดออกนะครับหมอเก่งว่าครับนี่ครับ
<laughs> ค่ะ
มันจะได้เลี้ยงต้นนี้ต้นใหญ่ๆเราจะได้15หวีเลยนะครับต้นนี้นะคิดว่าน่าจะ15หวีกอดดูให้หน่อยครับนี่กอด
โอ้ยไม่เอา 15 หวีเอา9หวีก็พอ
โอ้ ยนี่ครับ กล้วยสวยงามมากเลยเสียงน้ำไหลข้างล่างนี้เป็นอะไรนะครับไปยามหลีกันปะเราไปยามหลีอันนี้หลีใช่ไหมครับโอ้เราจะยามหลีใช่ไหมคุณแม่
ลีพยายามลี ใช่
ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเอานะ
อย่าเพิ่งปล่อยน้ำ มันจะได้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะได้ปลาอะไรครับ
มีปลาขอน้อยปลาเข็งน้อย
ได้ปลาหรือได้ปู ได้ปลาเข็งน้อยโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามายามดีกันครับวันนี้ยังไม่ได้ครับเพิ่งปล่อยน้ำครับ
ปลากระเดิดน้อย เที่ยวก่อนได้ เที่ยวก่อนได้ปู
ปลูกไว้นะครับเห็นไหมครับอันนี้กล้วยเล็บมือนาง
เดือนกรกฎา
เล็บมือนางนะครับนี่ครับเห็นไหมครับมันจะออกหน่อแทงหน่อได้เยอะมากเลยครับ
สงวนไว้เอาหน่อมันก่อน
ระหว่างแถวนี้หมอเก่งก็ปลูกต้นมะละกอด้วย
จากนี้สุดนู่น
เห็นไหมครับนี่ครับยาวไปนู่นเลยนะครับนู่นครับ
ต่อไปก็อนาคตของหมอเก่งหมดนั่นละ
มีแต่ต้นสวยๆเราวางระบบน้ำ ท่อ PE อย่างดีเลยนะครับน้ำหยดนะครับเปิดวาล์วแค่ครั้งเดียวก็ได้เลยนะครับนี่ครับ เข่าคืองามแต่นี่พันยังนี่นากคสีพันข้าวเหนียวบ่นี่
อันนี้พันกอขอ10นะ พันข้าวเหนียว
ผาจักไรครับนี่นะ
อยู่นี่3 ไร่ 2 งาน
ดูแลยากบ่ครับ
ปีนี้กะโห
โอ้
สูบน้ำสนัน
เขาข้าวสวยมากเลยนะครับนี่ครับข้าวเหนียวครับของ
ข้าวสวย จะได้เกี่ยวประมาณวันที่
ครูวัยเกษียณเกี่ยววันที่ 20เกี่ยวเองไหมครับหรือว่าจ้างใครครับ
20 พฤศจิ กา รถเกี่ยวข้า
รถเกี่ยวข้าวนะครับตอนนี้เรากำลังเป่งน้ำออกเนาะน้ำมันไหลครับโอ้ยข้าวสวยมากเลยนะครับนี่กอดข้าวด้วยนี่โอ
ว ข้าวงาม จะห้อมหอมได้บรรหามันแก่แล้ว
ย ของแท้เลยเราปลูกแบบไหนครับออร์แกนิก
ปลูก
ออร์แกนิก 100% เลยนะครับที่นาเราที่ไร่พุทธาคำพูนแฟมิลี่ครับ
เป็นเกษตรอินทรีย์ทุกอย่างเลยเขาบอกให้ใส่สารฆ่าแมลงบ่ให้ใส่
ผ่านเกณฑ์หรือยังได้ใบรับรองเสร็จหรือยังใบรับรองได้หรือยัง
ปุ๋ยเคมีเลย อีก1 ปีก็จะผ่าน
ปีหน้าได้ใบรับรองแน่นอนนะครับนี่ครับเราปรับเปลี่ยนมาหลายปีแล้วนะครับนี่ครับข้าวครับเราจะไปไหนต่อครับ
ปีหน้าจะได้ใบรับรอง ไปยามลีจ้าน่าที่ได้
พยายามดีโอ้
ป่าไล่มือนี้ล่มวีวี ปลาออก
ปลาออกโอ้ยมัน
ปลามันจะลงลี
ได้ปลายังเนี่ยล่ะปลาคอหรือปลาเข็ง
กำลังจะพยายามนี่แหละนะจะได้อีหยังสักหลายๆอย่างอยู่ดอก
เราพยายามเลยเนาะโอ้ลีเราอยู่ตรงไหนครับ
นี่อยู่ใกล้ๆนี่ละนี่
มาเลยครับมาเลยครับโอ้ลีลีลี
ใกล้ๆนี่ละ เอากระตาแน่เอากระตาแน่ยามลี
มาเลยครับมาเลยครับ ได้กระตาโอ้มายามลีปะ
นี่
สงสัยจีหามบ่ได้เนาะเอามาหามันสองคนคนละข้างเลยไหม
มือเสานี่เต็ม หามาลงแจ๊กเอา
เอ้ยมา เรามายามหลีกันนะครับวันนี้ครับ
หลายหลาย ใกล้ๆนี่ละ เห็นมาเบิ่ง
ยางโดดไหลเนี่ยข้างกลาง
ยัง
น้ำก็ได้ไหลด้วยกันเนาะได้เลยดีตรงไหนล่ะ บอกเพลงตรงนี้นะ
นี่ปลากำลังเล่นนะกำลัง
ได้บอกพี่น้ำที่ละ อันนี้คืออะไรครับอันนี้
อันนี้
เราเปล่งน้ำมันว่าเปล่งน้ำมันบ่นี่
ทอ เป่งน้ำออกจาก
เปล่งน้ำมันจะนี่เขาสิเกี่ยวเขาเนาะ
หน้าเขา
มันที่อะไรเกี่ยวครับให้นี่นะ
อันนี้วันที่นาสิท่านว่าสันวันที่30พฤศจิกา
เราจะวิการได้เกี่ยวดี
มัน เขาคนละชนิด
โอ้ปลาปลามายามดูมายามดูบ้านตรงใดบ้านมายามมาอย่าเพิ่งโอ้ยมายามดียามดีสิหมานบ่น้อหมอเก่งมานี่
นี่มันคน ปลานี่ได้ปลาได้บ่น้อหมอเก่งมา มาสากระดอมันปลา
สิได้กินบ่น้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้าวเห็นแล้วปลาเข็ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ได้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 มีแต่ปลาเข็งบ่นี่
ปลาเข็งหน่อยปลาคอหน่อย
ปลาคอใหญ่บ่ได้บ่
อ้าวเก่งได้หน่อยๆนะ
โอ้ยได้ว่าได้หลายเนี่ย
นี่นี่นี่ปลูกติดกันนี่ยังอีกอยู่นี่นี่นี่
โอ้ยคุณก็มีบ่
อ๋อ มันต่อกัน
เอามันต่อกันบ่นี่
ต่อกันล่องไปขึ้น
บังดูบังดูบังดู
อ่อนต้นมาจับเก่งมันนะ
อ้าย
เอาอ่อนต้นอยู่บ้านนี่เก่ง
โอ้ยโอ้ ยมันน่ะปลายังเนาะว้ายงูก็มีบาน
ห้าตัง ว่าใส่นะหาเว้า
งูบ่ ตัวได้ไล่ของหันนี่
ใส่
ตัวได้ไล่กำขาใส่ใส่ใส่
ใส่ปลาไล่
โอ้ย
หื
หาเว้า
ปลาคุณหมอวงเล็บเข็ง
ปลาหมอแต่
ใส่
ปลา
วงเล็บปลาเข็งบนนี้ยังหาเว้า เป็นยังมันไล่
เห็น เหลืองตัวนั้นทอง
ใส่ ไล่อันนี้เหลืองๆโอ้ยหลายค่ะ
โอ้ยปลาเก๋งปลาเก๋งปลาเก๋งครับนี่ มันบ่มันงูนอนนี่โอ้ย คือว่ามือสาวเอาไปแล้วเด็ก
เงาพิมพ์ไว้ในน้ำแล้วก็ เส
เป็นได้จักมือแล้วนี่นะ
ย สามมือจังมายามกระไดมันบ่ตาย
บ่ตาย เอาไปขายบ่นี่เรื่องไปมกกินนี่
เอาไปฝากพี่น้องมือเช้าเต็มกระตา
ไปฝากพี่น้องโอ้ยมือเสาได้เต็มกระตา
มือเช้ากะ
ยามก้อนกันเนาะโอ้ย
หาดน
มาเทเทเท
เท่อยู่บ่อยขี้ข้าน
มึงดูมึงดู เสียวไว้อีกบ่นี่
เอาไว้อีกเท่เบิงบ่
เอาเท่เท่ เท่เบิง
เทเบิ่งมันมีงูอยู่บ่ล่ะเฮ้
โอ้ยเก่งเยอะเมาแล้วยานเอาสันมาซะก่อนหุ่น
สั่นมาเบิดแล้ว
ถ้าได้เบิดปุ่นนะ
เอาเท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 สดๆเลย
ต้องสันมาซะก่อน
เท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 
โอ้ยขี้ข้านยามเด้บ่านี่
เอาไว้มาลองดู
ขี้ข้านบาย
ก็บ่มีตัวใหญ่ก็ได้ตัวน้อยแต่ละ
อ้าวป่าห้องกามันแหลงเด้
ปลาเก๋งปลาเก๋งธรรมศาสตร์เลยนี่เนาะ
มันต้องเลี้ยง ปลาเข็งธรรมชาติปลาเข็งอีหลีบ่มีดอกเขาบ่ได้เลี้ยง มันกับบ่ใหญ่ดอกมันซ้ำนี่ เต้นดงเดงดงเดง
ปลาลงลีครับเปงน้ำครับปลาเก๋งปลาเก๋งบ่มีงูตัว
อันนี้มา ปลาหมอ
โอ้เดี๋ยวแต่ปลาหมอ
ปลาหมอ ปลาหมอเก่ง
<laughs> ปลาหมอเก่งหมดเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับ โอ้ย
โอ้ย
ขนาดยามไปแล้ว4 ครั้งนะครับ นี่หมอเก่งมาครั้งที่4ก็ยังได้ตลอดเลยครับ
นี่ครั้งที่สี่ บาน
เห็นบ่ครับนี่ปลาเข็งครับ
แต่ที่เอาอีกก็ได้หลายอีกบ่มีหมอง
เราหลังจากสูบไปที่นานะครับ เราก็ปล่อยกลับมานี่ครับเราจะเก็บเกี่ยวแล้วครับ เป็นต้นทุนทำนาครั้งต่อไปน้องนานี้กี่ไร่ครับ4 ไร่เลย ลึก4 เมตรเลยนะครับ เห็นไหมครับน้ำเยอะแยะมากเลยนะครับ เนาะอันนี้เรา
รอน้ำฝนอย่างเดียวคงไม่ได้
เปล่งน้ำจากไร่นานะครับ เปล่งลงตรงนี้แล้วก็เอาเก็บไว้น้องสาวเหมือนเดิมนะครับ
เก็บไว้
ไว้เป็นต้นทุน
แก้มลิงเรียกว่าแก้มลิง
ทำนาครั้ง ปีหน้าเนาะ
ส่งคืนธนาคาร <laughs> ธนาคารน้ำ
แก้มลิงน้ำลิงค่ะ
วนดิน
แล้วก็
มาชมสวนกันต่อนะครับในละมุดพันธุ์อะไรเนี่ย
ทัน
พันธุ์กระสวยปะ ละมุดครับเราก็มีหมดทุกอย่างเลยมีละมุดมี
เพิ่ง เติมมะม่วง
มะม่วงนะครับนี่ครับ
มีกล้วยเล็ก
กำลังที่ออกลูกสุดใหม่บ่นี่กำลังออกสุดใหม่เนาะ
ๆออกตลอดปี
เฮารดน้ำตลอดเลยนี่ ระบบน้ำอย่างดีเลยเห็นบอลหน่วยผลกันง่ายคือกันครับ เนาะค่อยเก็บ
เพิ่งจะให้น้ำช่วงนี้แหละ
มะนาวแป้นไร้เมล็ดไหมครับ
ไหลเมล็ด
ไร้เมล็ดนะครับตอนขายด้วยเนาะเราตอนขายด้วยทีนี้ไม่ติดมันยังไม่ตอนครับนี่ครับมะนาวแป้น
เปรี้ยวหอม ตอนกินขาย
ลูกใหญ่เลยนะครับนี่ครับ ของแท้เลยวันนี้คือระบบน้ำเรานะครับ เราสูบจากหนองข้างล่างนี้มานะครับเนื้อที่4 ไร่ลึก4 เมตรนี้เอามาไว้ตรงแท้งน้ำแล้วก็ปล่อยอัตโนมัติเลยนะครับ ระบบท่อ PE สบายเลยใช่ไหมครับรดน้ำ
สบายสบาย
แต่ก่อนรดยังไงครับ แต่ก่อนลากสายยางใช่ไหมครับ
จับสายยางอันนี้ก็เปิด
หมอเก่งมาจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับ สบายเลยครับ มีเวลาทำอย่างอื่นด้วยเลย
อันนี้ก็ตัดหญ้าโดยใช้รถ
ตัดหญ้าได้เลย
ชี้ ไปชึกมาก เสร็จเรียบร้อย
ครับที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่วันนี้ครับ สวนกล้วยสวยๆ แล้วก็มายามหลีได้ปลา
เสียไปฝาก
หมอครับปลาเข็งนะครับ
เอาไปฝาก เพื่อนๆเด้อ
เอาไปฝากเพื่อนๆเนาะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ